รายการเนาะทุกคน เฮากา โอ้ แซ่บบ่ บ่โต แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอีหลี
เพิ่นถ่ายแล้ว เฮาก็มากินกันเนาะ เพิ่น
ตามฮะ ช่วยหลงไปฮะ
แซ่บเด้อทุกคน ฝีมือบ่าวสุก
ข่อยมากินปลา
เพิ่นเฮ็ดกินก็เป็น เฮ็ดเวียกก็เก่ง
กินปลา
แม่นหยังเก่งหมดทุกอย่างเนาะ ไผเด้สิได้เป็นแฟนเพิ่นนี่
แม่หั่นนี่
อันนั้นก็เก่งนะ
เขาบ่เชื่อดอก ข้อยย้านจะบ่ว่า โอ้ จักหน่อยเมื่อยขึ้นเองนะ แบบสิ แม่นบ่ ถืกบ่ ข้อยเว้าฮะ ข้อยเจ็บแอว
เมาหันเงินอยู่
ฮะ เว้าคือฮู้เนาะ เฮ็ดหยังนี่สาว
อยากกินซี้น
โอ้ย อยากกินซี้น
มันตอน
แกงเต็มหม้อ พากันกินนี่ทุกคน แซ่บ
แซ่บแฮงอีหลี
มันไข่เทื่อหนึ่งมันออกลูกแล้วโต
คักเนาะ ใส่เห็ดนี่ ของทุกอย่างธรรมชาติได้ หน่อไม้ก็ไปหาสดๆ เด้อเจ้า นี่ปลากะ
เอาเมือได้อีหลีบ่สุกปลา
อันมัน เฮาสิเอาลงได้ เฮาสิลงอีกบ่ ลงเอาปลาบ่ เออ พอดีข้อยสิเอือบปิ้งให้เจ้า ข้อยสิเอือบแบบบ่ใส่น้ำตาล
ได้
ทอดมันอยากเปื่อยนะครับ มันนะ มันต้องใส่
ปิ้งมันยังจะ
ฮะ
หญ้านี่
โอ้
เอ้า ขี้มันซะบ่
เออ ขี้มัน
เอ้า คือว่าสมุนไพร
แซ่บขนาด
แซ่บเด้อพี่น้อง
สดๆ เนาะ ยังก็สดเลย
บ่แซ่บ การันตีจาก
มึงเบิ่งสภาพ
มาเพิ่นต้อนรับดีๆ
มาพี่มา
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ น่าอยู่อีหลีนะ ถ้าถามว่ามาอยู่ได้บ่ ก็ได้ชั่วคราว
มาอยู่เด้อเจ๊ขาว
แท้บ่
มาดินน่ะม่วนอยู่ อยู่เลยมันก็
เนาะ เฮาเคยเฮ็ดอยู่พุ้น อยู่ในเมืองเฮาผัดเฮ็ดนะเฮ็ดนี่แน่
เพิ่นมัก
เฮาเคยค้าขายแหละ
บ่ต้องย้านมันเค็มเด้อ แกงหน่อไม้นี่ มันมักปลาแดกหน่อยหนึ่ง
เฮ็ดยูทูบมาจักปีแล้ว
ข้อยเฮ็ด 5 ปีแล้วติบอก
เฮ็ดก่อนข่อยหลายเลยทุกคน ก่อนแล้วเนาะ
แม่น
เดี๋ยวกูเฮ็ด ข่อยตั้งหาวัน 2017 แต่ว่ามันเริ่มลงคลิปจริงจังใน 2019
ตอนเริ่มทำอิฐหั่นข่อยเฮ็ดตั้งแต่ 2019 บ่ ข่อยเฮ็ด 2019 แต่ว่าพวกมาได้เงินตอน 2020 20 ปลายๆ ฮอด 21
ตอนไปเจอกันอยู่เฮือนของชูได้เงินแล้วบ่
ตอนนั้นได้แล้ว เริ่มได้ หาก็ได้ 2 เดือนมั้ง
โอ้ ก็ผมพร้อมกัน
เออ กำลังได้
กูของบ่ทันได้ตอนนั้น
กำลังได้เริ่ม 2 เดือน ไปตอนไปกินงูสิงอยู่
ก็ได้บทเรียนกับบ่สุกก็หลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ ตะกี้ลงคลิปก็บ่ได้จักวางโฆษณาเหี้ยจังได๋ แต่ว่าคนเบิ่งหลายขนาดตอนเนาะ
แต่ตะกี้เนาะ
7-8 แสนเป็นล้านวิว แต่ได้เงินหน่อย เลยมาจักบ่สุกว่า เออ จะลองวางโฆษณาเบิ่ง ก็เลยแบบ เออ ลองเฮ็ด
ตอนนั้นได้บ่ฮอด 300 เหรียญซ้ำเนาะ
ได้น้อย แต่ว่าคนเบิ่งหาหลายแฮงขนาด
คนเบิ่งเป็นล้าน ได้เงินบ่ถึง 300 เหรียญ
เพราะว่าบ่ได้วางโฆษณา บ่ คลิปมันก็สั้นแน่แต่คราวนั้นนะ
แต่สิหลายเนาะ แต่สิหลายยอดเงินตอนนั้น
แม่นนะ
คันฮู้จักวางแต่ตอนทำอิฐน่าจะได้หลาย มาปรุงต่อกันเลยบัดนี้
ສ້າງຢູທູບ.
ອັນນີ້ບ້ານເຈົ້າໃສ່ນ້ຳຕານຢູ່ບໍ່? ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ແລ້ວແຕ່ຄົນມັກ.
ເອີ
ເຈ້ຂາວນີ້ມັກ. ໂອ້
ບໍ່ໃສ່ໃຫ້ມັນບໍ່ຕັດ ໃຫ້ມັນບໍ່ເຄັມຈຶກຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ເຈ້ຂາວຍິ້ມໃສ່ນ້ຳຕານ.
ຜົວກິນຄືກັນກໍພູມໃຈເລີຍແຫຼະ.
ເກືອເດ້
ເກືອກໍໃສ່
ຂະໜໍກໍໃສ່ເດີເຮີ້ຍ.
ຂະໜໍກໍໃສ່ບໍ່?
ໃສ່.
ໂອ້
ສູດຕົວເມຍສອນແຫຼະເຮີ້ຍ ຢ່າເກືອ ຢ່າໃສ່ຫຼາຍນະເຮີ້ຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ເພາະໃສ່ປາແດກເຮີ້ຍ.
ເຈ້
ເອີ
ເຈ້ຂາວນີ້ແບບຄັນຫຼັບຕາແບບບໍ່ແນມເບິ່ງນີ້ຄິດວ່າຕົ້ມຫວານເລີຍນະ.
ແມ່ນບໍ່? ເພິ່ນເຮັດຫວານເນາະ.
ຫວານ
ບໍ່ແຊບເນາະ ເຈ້ຂາວເຮັດເນາະ.
ດຽວນີ້ກໍເລີ່ມເປັນເບົາຫວານແລ້ວເຈ້ຂາວກໍໄດ້.
ຮູ້ບໍ່ວ່າປີ້ງໄກ່ເພິ່ນນັ້ນ ຮູ້ບໍ່ວ່າໄປຂາຍຂາດຍ້ອນຫຍັງ? ໃສ່ແປ້ງນົວຫຼາຍ. ອັນນີ້ແປ້ງນົວເດີພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ຫຼາຍບໍ່?
ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຫຼາຍຢູ່ ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຫ້ມັນຕັດກັບກັນນະ.
ໂອ້ ເຈົ້າກໍແລ້ວແຕ່ສຸກບໍ່ສຸກເນາະ ບໍ່ແຊບຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່. ເອົາຜັກຂະແຍງບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ ອັນນີ້
ບໍ່ໃສ່ບໍ່?
ຊິໃສ່ຜັກຄາເອົາ.
ເອີ ຄັນເຮົາໃສ່ຜັກຂະແຍງກັບຜັກຄານີ້ມັນຕັດກັນເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນໃສ່ຜັກຄາຄືແລ້ວຜັກຂະແຍງ ແຕ່ວ່າຄັນໃສ່ຜັກຂະແຍງແລ້ວຜັກຄາ. ອັນນີ້ໃສ່ປາແດກ ອັນນີ້ນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຫ້ມັນ
ໂອ້ ຜັກຂະແຍງກໍແຖວທົ່ງນາ.
ຢູ່ນາຂ້ອຍມັນນ້ຳຖ້ວມມັນບໍ່ເກີດ ຜັກຂະແຍງ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ກໍເປັນຕາແຊບນະທຸກຄົນເນາະ.
ແມ່ນ ທີ່ເຫຼືອກໍຖານຟົດ
ຟົດແລ້ວກໍຈັ່ງເອົາກະດູກແລ້ວກໍນີ້ໃສ່.
ແມ່ນ ຖ້າໃສ່ເຫັດອີກຮອບໜຶ່ງ ຖ້າມັນຟົດອີກໜ້ອຍ.
ອັນນີ້ຄືຄລິບທີສອງຂອງການແກງໜໍ່ໄມ້. ຄລິບບາຕູມື້ນະ ຖາມວ່າກະແຊບບໍ່ ກະແຊບຢູ່ <laughs> ມັນຢາກຮ້າຍນະ ມັນກະແຊບ ແຕ່ມື້ນະມັນພາຍຸເຂົ້າ ພາຍຸເຂົ້າແລ້ວມາ ລົມມັນພັດແກັສ ມັນບໍ່ສຸກແດ່ ບໍ່ສຸກແດ່ ຍານາງກໍຜິດພາດອີກ.
ເດ້ ມັນກໍຊິ
ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນບໍ່ ໄດ້ຂ່າວວ່າອັນນີ້ກໍທຳບໍລິສັດເກືອມາຊະບໍ່?
ມັນກໍແຊບຢູ່ ແຊບຢູ່.
ຫາວ່າລາວ
ແຊບຢູ່ ຄັນໃຫ້ຄົນຕາບອດຊີມ.
ດຽວຂ້ອຍໄປເອົາອັນນັ້ນກ່ອນບໍ?
ເອົາຫຍັງອີກ?
ແນວມາງຸ້ມໃສ່ບໍ່ໃຫ້ອັນນັ້ນມັນພັດ.
ລົມບໍ່?
ບໍ່ ຢືນບັງເອົາ.
ຢືນບັງເອົາກໍໄດ້ຜົວ.
ເອີ ຢືນ
ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງແຫ້ງສຸດແລ້ວບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ແຫ້ງສຸດແລ້ວ.
EP ນີ້ຈັກຊິເປັນ EP ເທົ່າໃດເນາະ ຖ່າຍກັບເຈ້ຂາວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມື້ໃດຊິຕັດລົງທຸກຄົນ ຕ້ອງຖ້າຕິດຕາມໄປເນາະ ແລ້ວແຕ່ມືຕັດຕໍ່ເຮົາຕອນນີ້ກໍ
ເອີ ໄຄເນາະ ດຽວນີ້
ມັນຕັດຍາກເດ້.
ດຽວນີ້ມີຄົນຕັດຕໍ່ໃຫ້ເນາະ ສະບາຍເວີຍ.
ມັນຕັດຍາກ ມັນໃຊ້ເວລາດົນເຕີບນະທຸກຄົນເນາະ. ເຫັນບໍ່ ຖ່າຍນີ້ຄລິບເຮົາກໍມາລົງ ຄລິບຕອນໄປວຽງ ຕອນໄປວຽງນີ້ຍັງຢູ່ປະມານສອງສາມ EP ພຸ້ນແຕ່ນີ້ ທີ່ບໍ່ທັນລົງນະ.
ສີ່ຫ້າຫາ
ເພາະວ່າມັນໃຊ້ເວລາຕັດປະມານ 3-4 ມື້ພຸ້ນເດ້ ມັນຕ້ອງໃສ່ເອຟເຟັກ
ຄລິບໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ໄດ້ 800 ໄດ້ຄລິບລະ 800 ຫຼຽນໄດ້.
ປຸບ ຕາກ້ອງອອກມາ ຕັດປຸບ ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງມັນກໍອອກມາກິນກະທ່ອມ ເບິດປະມານສອງໝໍ້.
ແມ່ນບໍ່?
ມັນກໍມາເມົາແດ່ ມາເມົາແດ່ ແລ້ວກໍມັນມາຕັດ ແລ້ວມັນກໍນອນຄາໂຕະບັດນີ້. ມາມື້ຕໍ່ມາມັນກໍມາຕັດອີກປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ແລ້ວມັນກໍອອກມາກິນ
ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ຄລິບໜຶ່ງຫາເບິດກະທ່ອມຫາປະມານຢູ່ປະມານສີ່ຫ້າໝໍ້ພຸ້ນ.
ແບບນີ້ລົງຄລິບນີ້ໄດ້ກຳໄລຢູ່ບໍ່? ໄດ້ເງິນຢູ່ບໍ່?
ເພາະເພິ່ນຢູ່ນຳກັນ
ແບບວ່າ
ໂອ້ ບໍ່ຈຸບ ຄ່ານ້ຳກ້ອນຍັງບໍ່ຈຸບນະ.
หาสปอนเซอร์อยู่เดี๋ยวนี้ไผเป็นสปอนเซอร์เด้อทุกคนเด้อ
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ก็เบิ่งโฆษณานำแน่
หาสปอนเซอร์อยู่เดี๋ยวนี้พอได้จุกคาตากล้อง
เอาแบบสปอนเซอร์เป็นนงเป็นนัวก็ว่าไปบ่
เออเป็นเอ้ยตะกี้เคยมีแล้วทุกคน ตะกี้เคยมีรถดีเขาคันรถดีเบิ่งอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยทุกคนหับคืนคือเก่าแหละ
แม่นบ่
ตะกี้จะเฮ็ดคลิปอีสังนะเฮ็ดคลิปแบบมั่วซั่วตึก ป้าโอ้ยแบบเปื้อนบ่เปื้อนเขานั่งจ้าง2 ปีผู้แต่ข้าวนะ
แต่ว่ารายการนี้เป็นตาได้เข้าอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คักเด้
เดี๋ยวถ่ายอีกจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิตัดไปตอนมันฝุดแล้วเฮาสิเอาในใส่เนาะเพราะว่าลมกันไปแล้วมันสิยาวไปตลอดนะ
แม่น
ครับ
ใส่ปนกันมันจังอร่อย
ลืมถือปลาแดกซูพนามาอยู่หลังรถเจ้ามาอยู่
บ่ใส่ก็ได้ย่านเจ็บท้อง
อุ้ยหมอนี่คือหัว
บรรยากาศเนาะทุกคน
ถือมาห้อง
เพิ่นถ่ายรายการ
แกงหน่อไม้เด้อทุกคนแกงหน่อไม้แบบสูตรแบบลาวๆเนาะ
มื้อนี้แขกรับเชิญของเพิ่นก็คือ
ห้ามแก๊สออกมานอกเลยเนาะมื้อนี้
บ่าวสุก
จัดไปมื้อนี้เช้าแบบแซ่บๆเลย
ครอบครัวคนอินดี้นะ
เอาแบบแซ่บๆเอาแบบเลียศอกเลยเนาะ
ตัวจริงเพิ่นหล่อเด้อบ่าวสุกทุกคน
ได้อยู่บ่แหละ
แม่นหยัง
ได้อยู่
เว้าหยังเว้าหยังเว้าหยัง
การพูด
ผัวข่อยผัวข่อย
แม่นบ่กว้างไว้นี่เลยบ่
แม่นอันนี้คือ
ฮอดหัวนี่ติ
เขาเด้อ
ฮอดหัวนี่บ่
แม่นมาทุกคนเฮาก็สิใส่
อันนี้บ่ได้ใส่บ่
อันนี้เลยใส่คือกัน
กูใส่ยานางก่อนเนาะ
อันนี้ใส่น้ำยานางก่อนเด้ใส่เลยเนาะ
แม่น
โอเคพอบ่น้ำซ้ำนี่คันบ่พอใครเติมใส่อีกก็ได้
เติมจริงนะหนึ่งเนาะ
โอเค
มันคือเคี้ยวคักแต่ว่าบดเอาบ่เลือดตาม
บดเอาโอเคพอแล้วน้ำซ้ำนี่
บ่ซุกนี่ก็เป็นคนใจบุญนะทุกคนบ้านนี่ว่า
เป็นไงคือว่าใจบุญ
คันเขาเลือกเป็นนายบ้านนี่เป็นบ่
บ่
ผู้สร้างทางเนี่ยทุกคนระดมทุนมาเฮ็ดทางคอนกรีตนี่ยาวจะว่าเท่าใดฮะ
คันเป็นในบ้านมันสิบ่ได้อยู่แต่บ้านบ่
300 เมตร 200-300 เมตร เบิดเงินไปกับหลายร้อยล้านทุกคนเอ้ยคือบ้านข่อยนี่ไปอยู่บ้านก็ไปง่ายไปอยู่ ก็ได้ไปเฮ็ดทางเขา
แต่ว่าคันข่อยเป็นพ่อบ้านนี่ข่อยจะบ่ให้เปิดเพลงดังได้บ่ให้กินกระท่อมอีกจะรับได้อยู่บ่
คือเก่าแล้วพ่อบ้านก็กินน้ำต้องเป็นพ่อบ้านกันบ้านเอาก็ได้นะมันอันนี้อยู่ให้เราเจาะบ้านเพราะว่าแฮมันใหญ่เพราะบ้านบ่แตกแฮ
บ่วงเจ้ขาวบ่วงใหญ่
อันนี้หน้าตาแกงหน่อไม้ข้างนอกมือ
แซ่บขนาด
แซ่บเด้อพี่น้อง
สดๆเนาะยังก็สด
เลยบ่แซ่บการันตีจากเจ๊ขาวเจ๊ขาวบ่แซ่บแซ่บ
แซ่บ
ปกติทำบ่แซ่บนี่ปกติเอเจ๊ขาวนี่
บ่รับหลังอยู่ก็จะว่าได้แซ่บเลย
ได้กระลิ่งไหมแล้วหั่น
กูเด่นมาแล้ว
คันไหนเฮายังกิน
ลูกพี่ลูกพี่ละ
เด่นเด่นมาแล้ว
พี่พี่เพราะมันบ่ฮู้คนมันก็บ่กล้าเนาะเอาละเอาละเอาละตัวมันขึ้นนะลูกพี่
ว่าลูกพี่กัน
เบิดเอาไว้ลูก
แซ่บทุกคน
ยาเบ๊ะ
เข้าเพิ่นนะ
อย่าได้บ่ต้องสวดดีเลย
ยาเบ๊ะ
ลักกี้ลักกี้นี่แม่นี่แม่
มึงเบิ่งสภาพ
มากเพิ่นต้อนรับดีๆธรรมชาติน่าอยู่อีหลีนะถ้าถามว่ามาอยู่ได้บ่ก็ได้ชั่วคราว
มาพี่มา
มันอยู่เด้อเจ๊ขาว
แท้บ่
มาดินน่ะม่วนอยู่ อยู่เลยมันก็
เนาะ เฮาเคยเฮ็ดอยู่พุ้น อยู่ในเมืองเฮาผัดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่
แม่น
เพิ่นมัก
เฮาเคยค้าขายแหละ มานี่มันก็แบบมาพักผ่อนเนาะ สุข แม่น มาใน
เบิ่งนี่
มาดินมา
หลับตากินข้าว
เลิศเนาะ
ระวังก้างเด้อ
ระวังผมเด้อลูก
บ่นี่เนี่ย
ตัดแม่งเลยต้องตก
ลูกข่อยกินข้าวขนาด
วิลล่าเนาะ มันเตะได้อยู่เลย
แม่นโกลเด้นซะบ่ฮะ บ่
เจ้าเขามื้อแรกนี่ 1,500 เต็งอันนั้นข่อยเนาะ
เต็งหยัง อย่าเว้านะ เฮาบ่ได้มักเล่นการพนันนะ อย่าเว้านะ
เดี๋ยวสิโอนให้บิลลี่เลยซั่นนะ คันบ่เล่น
เห็นบ่มาเนี่ยบ่อยากหยังแล้วก็มาใกล้ผู้ชายก็มีแฮง
แต่เดี๋ยวอมจักสิซ้ำได้เนาะ ขนาดไก่ยังมีแฮง
เจ้าก็ย่านเจ้าค้าง ไปเสื่อง
ค้างจัง
ก็ย่านเจ้ากด แต่ว่า
ค้างจังได๋
เอาเจ้าเคยค้างในเด้อ
เอาจักเด้อ บ่เคยจักเทื่อ
วันนี้เอาปลาเมือเขาก็เมือ
เพราะฉะนั้นว่าเห็นหน้าเนี่ยก็ได้ ยิกคิ้วแล้วแลดคันได้โดนเทื่อหนึ่งว่ะ
ตักเอาใหม่ไหมแกง
เราว่า เออเนาะ คนแก่นี่คือมีประสบการณ์แบบสิ
ตักเมือเด้อ
บ่ บ่ บ่
ปลาสอยนี่ขายได้เลยทุกคน
เอาเมือฝาก
บ่ เอาไว้
อยู่เฮือนยังบ่
เก็บบรรยากาศประมาณนี้แหละทุกคน
โอ้ เจ้าขาวกับแกงบ่อยู่เฮือน
หลังจากเสร็จรายการเนาะทุกคน เฮากา โอ้ แซ่บบ่ บ่โต แซ่บบ่
แซ่บไป
แซ่บอีหลี
เพิ่นถ่ายแล้ว เฮาก็มากินกันเนาะ เพิ่น
ตามฮะ เพื่อหลุมไปฮะ
แซ่บเด้อทุกคน ฝีมือบ่าว
แซ่บเนาะ
สุก
ข่อยมากินปลา
เพิ่นเฮ็ดกินก็เป็น เฮ็ดเวียกก็เก่ง
กินปลา
แม่นหยังเก่งหมดทุกอย่างเนาะ ไผเด้สิได้เป็นแฟนเพิ่นนี่
แม่หั่นนี่
เฮ็ดอันนั้นก็เก่งนะ
เขาบ่เชื่อดอก ข้อยย้านจะบอกว่า โอ้ จักหน่อยเมื่อยขึ้นเองนะ แบบสิ แม่นบ่ ถืกบ่ ข้อยเว้าฮะ ข้อยเจ็บแอว
เมาหันเงินอยู่
ฮะ เว้าคือฮู้เนาะ เอาเฮ็ดหยังนี่สาว
อยากกินซี้น
โอ้ย อยากกินซี้น
มันตอน
แกงเต็มหม้อ พากันกินนี่ทุกคน แซ่บ
แซ่บแฮงอีหลี
มันไข่เทื่อหนึ่งมันออกลูกกับโตว่าเปล่า
ๆ นาเพิ่นกันนี่นะทุกคน กว้างๆ ได้
สมมุติออกล้านโตที่เหลือ
บรรยากาศก็ดีนี่ มีภูขอกภูเขา เวลาอากาศหนาวๆ นะทุกคน เจ๊ขาวว่าอากาศหนาวนี่นั่งแบบว่าพิงผอกพิงไฟนี่ ภูเขาหลังบ้าน หากผู้ใดมานี่ต้องข้ามเฮือหรือข้ามสะพาน
เออ นี่แขกไทยปากเสเอมายะ
เซโน เซโน อันนี้
เซโนก็มา
แม่น
แกงแซ่บคักกว่านี้
คักเนาะ ใส่เห็ดนี่ ของทุกอย่างธรรมชาติได้ หน่อไม้ก็ไปหาสดๆ เด้อเจ้า นี่ปลากะ
เอาเมือได้อีหลีบ่สุกปลา
เออ
อ่ะ มัน เฮาสิเอาลงได้ เฮาสิลงอีกบ่ ลงเอาปลาบ่ เออ พอดีข้อยสิเอือบปิ้งให้เจ้า ข้อยสิเอือบแบบบ่ใส่น้ำตาล
เอาโลดนะ
ได้
ทอดมันอยากเปื่อยนะครับ มันนะ มันต้องใส่
นี่มันยังจะ
มันกินหญ้าเด้
โอ้
เอ้า ขี้มันซะบ่
เออ ขี้มัน
เอ้า คือว่าสมุนไพร
มันกินหญ้า
มื้อนี้ถามว่ามาครบทีมบ่ได้นั่นได้ เพราะว่าเจดอลลี่เพิ่นบ่สบายนะทุกคน นิต้าก็บ่ได้มา
นิต้าอยู่บงแม่
เออ นิต้าทำอิดอยากมา บัดแม่บ่สบายเพิ่นว่าสิอยู่เฝ้าแม่เนาะ แม่ซึ้งใด แม่กำลังกินข้าวอยู่ แม่ซึ้ง โอ้ย สิเฝ้าแม่
กำลังสิแซดไปนะ พอดี
เมียกับไข่ เมียกับไข่
เออ
แล้วก็บ่ได้ทันได้นอนอีก หรือว่า โอ้ย ไป
แต่เก่งเนาะ หน้าตาบ่โรยนะ ว่าตามซื่อ บ่ได้นอนหักหน้าตาบ่โรย
บ่ได้นอนพอชั่วโมง เมียเอาคือบ่นอน เขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็เรื่องเสื้อ ออกแบบใหม่ เฮ็ดอนามัย
และเสื้อฮะ
นั่นแหละ
เออ หักประมาณจักมื้อได้ ฮอดบ่ทิต
เสื้อนอน
กลัวแล้วเว้ย
ตามคิว
15 มื้อ
2 อาทิตย์ หา 3 อาทิตย์
เออ ตีไป 3 อาทิตย์เนาะ เพราะว่าเสื้อเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เสื้อนอแตก
เสื้อแบบ
เสื้อนอแตกซะบ่
แค่จะแบบกล้องเลยนะฮะ
แม่นซะบ่ เขียนชื่อนอแตกอีหลีบ่ เฮ้ย เฮ้ย ตัวเอาใส่ ตัวเอาเกงในเต็งมาใส่นะฮะ บ่ว่าสุก เจ้าก็เอาส่งซ้อนเขามาใส่ อันนั้นแหละ สีนั่นแหละ เออ
กางเกงในคู่วะจ๊ะ
เออ บ่แม่นซื้อห้าโตในวันบริษัทเดียวหั่นบ่
ห้าโต 100
บ่แม่น ห้าโตไทยก็ลืมเลย
ข้อยซื้อมาแต่ไทยอีก
บ่ ข้อยก็ซื้อ อันนี้มันมีห้าโตเซตหนึ่ง มันเป็นในกล่องเดี๋ยวอยู่ในกล่อง เออ
จักสินอน จักสิกินข้าว
ถ่าย
ตาลอย
ตาลอยเลยวันด้า
เพราะมันเป็นตุ่มเนาะ
เพิ่นไปบ่ยันยุงกัดนี่เด้ นะ เขาก็กินประมาณนี้แหละทุกคน จักหน่อยสิไป ต้องสิเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังกินต่อแหละ อิ่มแหละ
เจ้ขาวนี่เว้าเก่งเนาะ
อมก็เก่งเด้ อมเก่งเลียเก่งเด้
อมเก่ง
อมหยัง
พอดีเลย
อมขนม อมเงิน อมเงิน จะพลาอมหยังคิดหยังบ่าวสุก
คิดว่าแต่อมข้อยอยู่แล้ว
บ่ได้ ข้อยต้องเลียไป เออ ต้องเลีย เขาต้องเลีย อมเงินเก่ง
ตรงกับตรงใส่กันเลยเนาะ
ตรงหมดแล้วเนาะเจ๊ขาว
แม่น คันอยากแล้วก็ชวนกันไปเลยนะ เฮ้ย ไป ไปสิเลย เออ กำลังอยากไปสิเนาะ
อยากกินข้าว
ไอ้เพิ่นก็ทอดนะให้กินเนาะ เอาไปขายในใดนี่ฮะ เอาขี่รถอันนี้บ่ไปฮะ
นี่แหละ
เออ เก่งนะ มาสิจับนี่ ผู้ใดอยากได้เพิ่นก็มีขายเด้อ เพิ่นขายเป็นอันบ่เลยจังใด
เป็นกิโล
เป็นกิโล ขายโลเท่าใด
ตอนนี้จะขายกิโลละ 150,000 กีบ
150,000 ก็บ่แพงเนาะดู
แม่น
กิโลหนึ่งได้หลายได้หลายกว่านี้ได้ อันนี้บ่ได้ฮอดกิโลเด้อทุกคน
แม่น
เพราะว่าเพิ่นขายอันละพันหรือ2,000 2,000ได้
อันนี้ประมาณครึ่ง อันละ 2,000
เพราะว่าข้อยกินอยู่ปักเซอันละสอง
ขาย
จะแซ่บนี่เดี๋ยวมาสิซีมให้เบิ่งนะทุกคน
หกอัน 10,000 กีบ
เอาไปพุดก่อนปะไปนั่งกินน้ำกันฮะ
ไป
เอาข้าววะ
แม่น
เข้า
เออข้าวไปเอามาใหม่กะซิมนี่ก่อนเอาทุกคนนี่แม่สายป่านเพิ่นเฮ็ดขายเด้ฮะทีมงานเฮาก็แล้วเล่อันนี้
เติมปัญหาเราจะสร้างไว้
แม่นหยัง
เติมแล้วเดิน
เอา
อิหยัง ผู้ข่อยบ่มักกินปานใด
เอา เอาซิมคำหนึ่งของแม่สายป่านเพิ่นเฮ็ดอ่ะเถิบไปหน่อยหนึง
อีสาน
แม่นแม่น
คือหน่อยเนาะ
เอาเพิ่นเฮ็ดเด้อเขาเจ้านั่นเพิ่นเฮ็ดเองเด้ฝีมือเพิ่น
โอ้เฮ็ดเองเหรอ ชิม
บรรยากาศดีดีกับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเฮาก็คลิปนี้ก็สิได้ลาอีกแล้ว
นี่ไอ้ตัวไอ้มากินแล้วเห็ด
อาจารย์จากสมมาแล้ว
ส้มแซ่บกินกับอะไรนะผักกะหล่ำว่าสิ
ขาย
โอ้ไส้กรอกอีสาน
แมน
เคยกินบ่
กินกับพริกสมโพดตัวนี้สำหรับกับแกม
เคย
มาหน้ามาข้างพี่ลูก
แม่นบ่เบิ่งเฮาสิซิมเบิ่ง
หน้า
คนก็มักสุก
มาข้างนี้ได้บ่
กินกับอันนั้น ขิงดอง
โอ้ยแซ่บเลยแหละอันนี้ฮะ
ข้างนี้ได้บ่
ขิงดองโคตร
แซ่บบ่
กินกับขิงดองกับกะหล่ำ
ตัวอันนี้มันเข้ายังมาห่อมันใส่
นอนกินข้างนี้ซะ
ใส่มา
ไก่เทียม
ใส่เทียมเด้เป็นอันน่ะ
มามา
ฉันใส่หมูแท้บ่พอเนาะเพื่อสิหามาแต่ใส่
มา ลุกขึ้นมาเนี่ย
เอ้าคือว่าในนั้น
ที่ก่อนอยู่ข้างนี้มันจังเย็นกว่า
แม่ย่าคอยก็เว้าให้ตกใจ
มันสิถึงควันไฟ
เนาะทุกคน
ตกใจ
คลิปนี้ก็สิลาก่อนเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อ
ว่าอยู่ใช่จังมาก็เห็นอีก
ที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาในเด้อลา
เอามาให้เราว่าสุก
เอาให้ละ
เด้อเฮ้ย
บ๊ายบาย
ลาเด้อเฮ้ย หัวใจขาวเด้
กดไลค์ให้เจขาวอ่ะ 10คลิปเลยเจขาวนี่
อ โอ้ย
โอ้ย
หาเงินแต่งเจ้า
แม่นซะบ่
อืม